สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Myqch กันอีกเช่นเคยนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะครับมีงบ500ทำยังไงให้ได้กำไรหลักแสนนะครับผมโอเคตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เหมือนกันนะครับเราเริ่มต้นจากธุรกิจเนี่ยจาก0 บาทเลยนะ0 บาทไม่จำเป็นต้องมี500อะไรมี0 บาทผมก็สร้างกำไรหลักแสนได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะแยกเป็น2วิธีหลักๆนะครับที่จะสร้างเงินแสนได้ไวนะครับซึ่งผมจะตัดเรื่องหุ้นเรื่องการลงทุนบิตคอยเรื่องหุ้นออกไปนะครับเพราะว่าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับแต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นอีกทางหนึ่งก็คือการขายออนไลน์เนี่ยจะเร็วกว่าจะมีแนะนำทั้งหมด2วิธีนะครับผมก็คือวิธีแรกก็คือการซื้อของมาขายเลยนะครับผมก็คือซื้อของมาตรงๆแล้วก็มาขายเลือกช่องทางที่เราจะขาย Shopee Lazada Facebook IG อะไรเงี้ยก็เลือกไปเลยครับจากนั้นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการเป็น dropship ก็คือการที่เราดึงรูปนะครับแล้วนำไปโปรโมทหรือไปตกแต่งแล้วไปโปรโมทไปขายต่อนั่นเองนะครับผมก็คือมี2วิธีหลักๆนะครับแต่ทั้ง2วิธีนี้ก็คือการขายของออนไลน์เหมือนกันเราว่าด้วยเรื่องแรกนะครับก็คือการขายออนไลน์แบบสต็อกสินค้าเองนะครับผมก็คือการขายออนไลน์ทั่วไปนี่แหละอย่างแรกครับที่คุณต้องรู้ก็คือคุณจะขายอะไรครับเพราะว่างบ500เนี่ยมันน้อยมากนะครับถ้าเกิดคุณจะลงทุนมาใหม่คุณก็ต้องเมื่อมั่นใจว่าสินค้าที่คุณลงไป500เนี่ยต้องได้กำไรแน่นอนต้องขายได้แน่นอนนะครับผมคุณจะขายอะไรครับแค่นั้นเองนะฮะยกอย่างเช่นถ้าเป็นผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมทำคอนเทนต์นะครับผมเป็นยูทูบเบอร์เนาะแล้วก็เป็น TikToker นะครับแล้วผมทำคอนเทนต์ให้กับร้านค้าต่างๆที่ขายเกี่ยวกับกล่องสุ่มไม่ว่าจะเป็นตู้สุ่มต่างๆตามสถานที่ต่างๆหรือว่าร้านค้าบนโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับแล้วคอนเทนต์ของผมเนี่ยมีคนสนใจเยอะนะครับมีคนสนใจเยอะแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะโปรโมทให้ร้านอื่นเขาทำไมวะทำไมเราไม่ทำขายเองล่ะแค่นั้นเองครับความคิดผมก็ใช้แค่นี้ครับพอผมจับจุดปุ๊บผมก็รู้แล้วผมอยากขายนะกล่องสุ่มนะขายที่ไหนดีอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันต่ออันนี้ผมขอเคลียร์ให้กับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงนะครับอย่างแรกนะครับคุณก็ต้องศึกษาก่อนว่าสินค้าที่คุณจะขายคืออะไรครับ คืออะไรเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าแบบนี้มีขายมากน้อยแค่ไหนขายที่ไหนขาย Shopee Lazada หรือเปล่ามีร้านค้าจีนอยู่หรือเปล่าสินค้าที่คุณไปรับมาราคาถูกกว่า Shopee Lazada หรือเปล่าอันนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเริ่มขายบน Shopee Lazada แล้วมีงบน้อยนะฮะอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือยกอย่างเช่นถ้าสมมติคุณอยากจะขายสายชาร์จนะครับสายชาร์จเนี่ยแล้วคุณก็คิดถ้าเกิดเราอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ไปรับเสือป่าเพราะเสือป่าเขาบอกสายชาร์จราคาถูกราคาส่งฟิล์มเฟิร์มเคสอย่างเงี้ย เราไปรับมาครับรับสายชาร์จมาสักเยอะเลยเอามาสัก100 เส้นสัก500 บาทแต่จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ500นี่น่าจะได้ประมาณสัก20ก็เก่งแล้วครับอย่างมากก็40อย่างมากก็50เนี่ยยังเก่งแล้วปุ๊บคุณไปรับมาปุ๊บแล้วพอคุณมาเช็คดูราคาดีๆนะครับ กลับกลายเป็นว่าใน Shopee Lazada ถูกกว่าราคาส่งที่คุณไปรับมาจากเสือป่าอีกนะครับผมฉะนั้นคุณระวังนะครับผมขอบอกคุณตรงนี้นะครับเพราะว่าร้านค้าในเสือป่าหรือว่าสำเพ็งที่เราไปรับเนี่ยเขาก็ขายอยู่บน Shopee Lazada เหมือนกันคุณลองไปเดินดิลองไปเดินเสือป่าที่คุณคิดว่าเอ้ยคุณอยากขาย gadget แล้วคุณลองไปเดินเสือป่าดูครับช่วงตอนประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4รถ Lazada Shopee ครับมันเต็มโอ้โหแบบเขาขนมาเป็นลังเป็นลังเป็นลังเข้ารถ Lazada Shopee เยอะมากครับเพราะฉะนั้นแล้วครับร้านค้าขายส่งเขาก็ไปเปิดตลาดบนโลกออนไลน์เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นแล้วครับคุณไปรับต่อจากเขาคุณก็ต้องคิดแหละคุณจะขายยังไงขายที่ไหนดีล่ะโอเคไหมครับหลังจากนั้นนะครับถ้าคุณคิดว่าสินค้าของคุณอ่ะสู้ได้แน่นอนสู้ร้านที่คุณรับมาเองนี่แหละใน Shopee Lazada สู้ได้แน่แต่ไอ้สักทางนึงหรือสักวิธีนึงคุณก็ต้องเลือกครับคุณจะไปขายที่ไหนถ้าเกิดคุณเลือก Shopee Lazada คุณต้องเจอร้านที่คุณรับมาแน่นอนสำหรับคนที่รับของมาจากสำเพ็งสปานะครับคุณต้องเจอร้านค้าที่คุณไปรับจากเขาแน่นอนนะครับแล้วราคาของเขาอ่ะ ก็ต้องถูกกว่าคุณแน่นอนเพราะคุณรับต่อจากเขาไงเพอคุณรับต่อจากเขาเนี่ยราคานั้นเท่ากันกับเขาขายใน Shopee Lazada เลยซะด้วยซ้ำอันนี้ต้องบอกไว้นะครับก็ต้องเตือนไว้นะครับสำหรับคนที่เป็นนักขายมือใหม่นะครับคุณก็ต้องมองหาช่องทางให้ออกนะครับว่าคุณจะขายที่ไหนยังไงอย่างเช่นถ้าเป็นตัวผมเนี่ยพอผมคิดออกแล้วว่าผมอยากขายกล่องสุ่มแล้วผมมามีเทคนิคนะครับหรือผมเคยขายใน Shopee มาก่อนแต่ขายแบบเฉียวๆขายแบบผ่านๆเคยส่งของอ่ะ ผมก็เลยเลือกช่องทาง Shopee เป็นช่องทางแรกที่ผมจะขายของพอผมเลือกช่องทาง Shopee แล้วเนี่ยการเป็นกล่องสุ่มเนี่ยมันจะมีกิมมิคที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือแบรนด์แบรนด์ทำให้เราแตกต่างถึงแม้ของในกล่องอาจจะเหมือนคนอื่นแต่แบรนด์ทำให้เราแตกต่าง แบรนด์ทำให้เราจดจำแบรนด์ทำให้คนเชื่อถือฉะนั้นแล้วผมก็เลยสร้างแบรนด์ของผมขึ้นมาครับสร้างแบรนด์ของผมขึ้นมาปุ๊บจากนั้นเนี่ยพอใครเห็นแบรนด์เขาก็ต้องโอ้ไอ้นี่นี่แบรนด์คนนี้ที่ยูทูบเบอร์คนนี้มันเปิดหรือยูทูบ TikToker คนนี้มันเปิดหรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆช่องเปิดอย่างเงี้ย เขาก็จะซื้อง่าย อันนี้คือคำว่าแบรนด์ที่ทำให้เราแตกต่างแต่ถ้าเกิดของคุณไม่แตกต่างจะเกิดคำถัดมานั่นก็คือสงครามราคานั่นเองนะครับผม อย่างเช่นที่ผมบอกถ้าเกิดคุณเอาของชิ้นนี้ไปขายบน Lazada Shopee เหมือนกันแล้วคุณรับมาจากเสือป่าคุณอาจจะเจอร้านค้าที่คุณเป็นคนไปรับเขามาแล้วเขานั่นขายถูกกว่าคุณหรือขายเท่ากับคุณที่คุณไปซื้อราคาส่งเขามาอ่ะอันนี้ผมมองในมุมลูกค้ามันจะดีต่อลูกค้ากว่าไหมครับว่าถ้าวันนี้คุณสามารถซื้อราคาส่งได้แค่ของชิ้นเดียวคุณไม่จำเป็นต้องเหมาเยอะเขาก็ไปซื้อกับร้านค้าที่คุณรับมาไงอันนี้คือคุณต้องระวังบางอย่างที่คุณศึกษาไม่ดีพอคุณจะไม่สามารถบวกกำไรมันได้เลยซะด้วยซ้ำคุณบวกไป10 บาทก็เก่งแล้วอ่ะอย่างเงี้ยสงครามราคามันแรงมากยกอย่างเช่น face shield เนี่ยการแข่งขันสูงไปเลยนะครับมีราคาตั้งแต่20ยัน100อ่ะการแข่งขันเพราะมีทุกร้านขายเพราะตอนนั้น face shield มันนิยมมากนะครับและการแข่งขันตรงนี้มันทะเลแดงเดือดมากนะครับผมโอเคฉะนั้นแล้วครับเราก็ต้องดูว่าเราเข้าไปแล้วเราจะขายราคาเท่าไหร่ขายยังไงได้บ้างยิง ad ไหมหรือยังไงหรือนู่นนั่นนี่ซึ่งผมจะบอกว่าถ้าเราจะมายิง ad ใน Shopee แค่เงินค่ายิง ad 500 คุณก็หมดแล้วครับ เพราะว่ายิง ad ขั้นต่ำใน Shopee ต้องเติมตังเข้าไป 500 นะครับ อย่าหวังกับ Shopee เลยนะครับผม ฉะนั้นแล้วครับวันนี้คุณก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าคุณจะขายอะไรที่ไหน แล้วเขาเดือดกันขนาดไหนเรื่องราคาโอเคไหมเรื่องราคาบางทีลูกค้าก็มีหลายประเภทนะครับ คุณก็ต้องไปวิเคราะห์กันเอาเองนะครับ เรื่องราคาว่าคุณจะตั้งยังไง ต่อมาสมมติคุณเลือกของขายได้แล้วนะครับ เลือก พื้นที่ขายได้แล้วนะครับ ว่าคุณจะขายตรงนี้อย่างถัดมาก็คือค่าใช้จ่าย สิ่งที่คุณต้องมีนะครับการเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็คืออย่างแรกก็คือกล่องพัสดุสำคัญมาก คุณอย่ามองข้ามแพงด้วย สมมุติคุณซื้อสายชาร์จมา10 บาท คุณบวกไปแล้วกำไรเท่านึง20 ค่ากล่องคุณโดนไปแล้ว5 บาทเลยครับนะครับผมอย่างถัดมานะครับลูกค้าชำระเงินแบบไหนล่ะ Shopee จะหักนะครับอีกประมาณ 3% นะครับสำหรับการชำระช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโอน การ COD ชำระเงินปลายทางนะครับ คุณโดนหักทั้งหมดนะครับผมอันนี้ระวังนะครับระวัง นะครับผมจากนั้นพอคุณมีกล่องพัสดุแล้วนะครับคุณคำนวณเรื่องการหักค่าใช้จ่ายเรื่องของ Shopee ของทางแพลตฟอร์มเขาแล้ว อย่างถัดมาที่คุณต้องเสียครับใบปะหน้าใบปะหน้านะครับถ้าเกิดคนสั่งของ Shopee Lazada มันจะมีใบปะหน้าอยู่ข้างหน้า อันนั้นเขาเรียกใบปะหน้านะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมทุกคนว่าคุณผู้ชมก็ต้องมีเครื่องปริ้นครับไม่คุณก็ต้องหาที่ปริ้นครับถ้าเกิดคุณมีต้นทุนดีมาก่อนที่บ้านมีเครื่องปริ้นอยู่แล้ว ก็อาจจะฟรีหรืออาจจะแผ่นละบาทก็ลองคำนวณกันเอาเองนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีนะครับร้านปริ้นเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 3 บาท 5 บาทต่อแผ่นนะครับแพงไม่รู้จะแพงไปไหนนะฮะผมตีเล็กๆสัก 3 บาทละกันคุณลองบวกเข้าไปนะครับสายชาร์จของคุณต้นทุนนะครับ10 บาทนะครับบวกค่ากล่องไป 5 บาทนะครับบวกค่าปริ้นไป 3 บาท 18 บาทหักกับ Shopee อีกสัก 2% นะครับก็ประมาณ บาทกว่าๆนะครับก็เบ็ดเสร็จน่าจะมาอยู่ประมาณสัก 20 แล้วคุณตั้งราคา 20 แสดงว่าคุณ เท่าทุนครับ โอเคไหมฮะแล้วตลาดสายชาร์จนี่เดือดมากเลยนะครับถ้าเกิดใครจะมาขายสายชาร์จบน Shopee Lazada คิดดีๆคิดดีๆเดือดชิบเป๋งเลยเดือดมากนะครับเพราะมีทั้งไทยและเทศนะฮะเยอะจริงๆพอคุณได้แล้วเนี่ยคุณเท่าทุนแล้วอะแล้วคุณว่าเอ้ยเราจะเพิ่มราคาขึ้นเพื่อเราจะได้กำไรสัก5 บาทก็ยังดีขายเป็นสัก25พอขาย25ปุ๊บร้านค้าอื่นหน้าตาเหมือนกันกับคุณสินค้าเหมือนกันกับคุณแต่ขาย20คุณจะขายออกเหรอครับ นี่ครับก็คือจะมีเรื่องราคาเข้าไปอีกนะครับผมยังไม่หมดนะครับก็ยังมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงอีกเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเทปนะครับค่าเทปต่างๆนะครับค่า โอก็พอสมควรนะครับกว่าคุณที่จะเปิดร้านค้าออนไลน์ได้อยู่ที่บ้านได้แต่จริงๆตรงนี้ก็มีทางแก้นะครับในทางที่ฟรีก็มีเหมือนกันนะครับผมถ้าสมมุติคุณมีออเดอร์ใช่ไหมแล้วคุณเลือกการจัดส่งเป็นของเคอรี่นะครับอย่างแรกก็คือเคอรี่เนี่ยมีของให้ใช้ฟรีนะครับผมก็สามารถไปใช้ซองเขาก็ได้นะครับไปใช้กระดาษของเขาก็ได้นะครับแต่เขาปริ้นไม่ได้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเขาปริ้นไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องมีใบปะหน้าอยู่ดีนะครับผมอันนี้ก็ต้องเตือนไว้นะครับสำหรับทางฟรีก็มีเหมือนกันนะครับคุณก็จะประหยัดนะครับเรื่องค่ากล่องออกไปนะครับผมค่ากล่องนะครับก็จะเสียอย่างเดียวแล้วก็คือค่าหัก 2% ของการใช้แพลตฟอร์มนะครับก็ต้องคำนวณดีๆนะครับทางฟรีก็มีนะครับคุณก็แบกของไป เคอรี่เลยแล้วก็ใช้ถุงฟรีเขานั่นแหละช่วงแรกผมก็ทำแบบนั้นครับผมก็แบกของไปเคอรี่นั่นแหละแล้วก็ใช้ถุงฟรีครับแพ็คนู่นแพ็คนี่แพ็คนั่นอะไรเงี้ยให้มันเรียบร้อยก็ส่งของได้เหมือนกันก็ลดต้นทุนมาประมาณสักหลัก 7-8 บาทมันก็เยอะครับเยอะจริงๆนะ 7-8 บาทเยอะมากๆนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนสำหรับทางเริ่มนะครับก็จะมีทางนี้ในการที่เป็นทางออกแต่สำคัญเลยนะครับคุณก็ต้องเลือกสินค้าที่คุณคิดว่าขายได้แน่ๆ500เนี่ยขายได้หมดภายใน7วันหรือขายได้หมดภายใน30วันกำไรขึ้นมาชัวร์ๆแน่ๆละ500ถึง 1,100 อะไรเงี้ยคุณก็ต้องคิดดูให้ดีๆนะครับการจะเดินตลาดออนไลน์ถ้าง่ายเขารวยกันไปหมดทั้งประเทศแล้วครับคุณต้องเดินให้ดีศึกษาให้ดีศึกษาให้แม่นศึกษาให้เป๊ะโอเคถ้าศึกษาแม่นเป๊ะโอเคแล้วก็จบ เพราะว่า500ของคุณไม่มีคำว่าลองผิดลองถูกแน่นอนครับมีคำว่าเดียวว่า ไปเลยครับถ้าไปไม่รอดมันก็จมทุนแค่นั้นเองครับของก็จะกองอยู่บ้านแค่นั้นเลยฮะก็ในอีกหนึ่งทางนะครับก็คือการเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าการทำ dropship นั่นเองนะครับผมการเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือการเป็น dropship เนี่ยสมมุติเราเคยใช้ครีมครีมหนึ่งของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักตัวหนึ่งของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันเจ๋งมันชอบคุณก็สามารถเสนอตัวของคุณเนี่ยบอกว่าเฮ้ยผมอยากจำหน่ายแบรนด์คุณนะผมมีงบ500ผมสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตัวแทนจำหน่ายแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยก็จะบอกว่าราคาเนี่ยไม่เท่ากันครับก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักพันเลยนะครับผมก็อยู่ที่แบรนด์นะครับผมก็อยู่ที่คุณตกลงกันเองนะฮะ ต่อมาครับอีกหนึ่งทางก็คือการเป็น Youpiker สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ Youpiker นั่นก็คือ Youpik Youpik ก็คือแอปพลิเคชัน e-commerce ที่เป็นเครือเดียวกันกับ Lazada โอเคไหม ถ้าวันนี้มันจะดีกว่าไหมครับถ้าคุณสามารถขายอะไรก็ได้บน Lazada แล้วคุณได้ตังค์หมดเลย ฉะนั้นแล้วครับคุณคิดแบบนี้มาถูกทางแล้วคุณจะขายอะไรก็ได้ต่อจากนี้ตลอดไปแล้วคุณได้เงินทั้งหมด นะครับผมแอป Youpik เนี่ยของข้างในแอปนะครับมาจาก Lazada ประมาณสัก 70-80% เลยนะครับผมคุณสามารถดาวน์โหลดรูปนะครับเอาไปโปรโมตต่อตามที่ต่างๆได้เลยตามที่คุณถนัดสมมุติวันนี้คุณอยากขายเสื้อผ้าใช่ไหมคุณก็แค่ดาวน์โหลดรูปเสื้อผ้าเนี่ยจากแอป Youpik เอาเสื้อมาอยากขายลายนี้อยากขายลายนั้นปุ๊บพอคุณเปิดร้านไปสักพักหนึ่งคุณรู้สึกว่า แม่งไม่น่าไปรอดว่ะขายไม่ได้เลยคุณก็เปลี่ยนคุณเปลี่ยนได้นะครับคุณเปลี่ยนไปขายสว่าน พอคุณเริ่มขายสว่านเฮ้ยเริ่มดี ขายสว่านก็เครื่องใช้ไฟฟ้าปุ๊บคุณก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นสายชาร์จก็ได้เป็นทีวีไปเลยก็ได้เป็นมือถือไปเลยก็ได้ คุณสามารถขายได้ทุกอย่างโอเคไหมครับแล้วตรงนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เพราะว่าวันนี้นะครับการเป็น Youpiker ปกติแล้วเนี่ยมันต้องเริ่มที่999 บาทหรือ 1,000 บาทเลยนะกว่าคุณที่จะเป็นแบบสมาชิกแบบสามารถที่จะทำ dropship เพื่อสร้างรายได้แบบนี้ได้แต่วันนี้ที่คุณดูคลิปผมอยู่อ่ะจนไปถึงวันที่ 29 คุณลงทุนเพียง500 บาทคุณก็สามารถทำแบบผมได้ทุกอย่างแล้วอ่ะอันนี้คุ้มไม่คุ้มคุณผู้ชมต้องลองพิจารณาดูว่าดีกว่าไหมดีกว่าไหมที่หลังจากเนี้ยจนตลอดคุณสามารถขายอะไรทุกอย่างได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น ผักผลไม้ สายชาร์จผ้าอ้อมเด็กเครื่องออกกำลังกายรถยนต์รวมไปถึงคอนโดคุณก็ขายได้คุณขายได้ทุกอย่างและขายได้ตลอดไปนะครับคุณผู้ชมผมต้องบอกก่อนทำไมผมถึงแนะนำให้เป็น Youpiker ผ่าน Youpik นะครับผมคือผมจะบอกว่าเอ้ยพี่ก็ได้ค่าแนะนำนู่นนั่นนี่ผมจะบอกว่าผมได้จากพวกคุณเนี่ยมันช่างน้อยนิดกับการที่ผมเสียออกไปมากเลยรู้ไหม อย่างแรกนะครับถ้าสมมุติคุณไม่มี skill การขายออนไลน์คุณก็จะบอกว่าผมจะขายยังไงอะถ้าคุณคิดว่าการขายออนไลน์มันง่ายเขารวยกันทั้งประเทศแล้วถูกไหมมันก็ต้องมีหลักการหลักคิดวิธีการซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีกลุ่ม train นะครับมีกลุ่ม train ให้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับมีกลุ่ม train มีกลุ่มแลกเปลี่ยนความรู้ว่าเอ้ยผมเข้ามาใหม่เนี่ยผมต้องทำอะไรบ้างลงของยังไงขายที่ไหนนะครับให้คุณได้ลองก่อนลองสนามจริงเลยนะครับสมมติคุณอยากขายเสื้อผ้าอยู่แล้วเนี่ยคุณอยากมีแบรนด์ของคุณคุณลองขายใน Youpik ก่อนถ้าเกิดคุณขายใน Youpik ขายได้ขายดีนะคุณจะไปเปิดร้านค้าเสื้อผ้าคุณต่อก็ยังได้นะครับมีการ train นะครับและในการ train เนี่ยผมก็จะมีคอร์สให้นะครับคอร์สของผมเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งราคาขึ้นมาเองนะครับผมเทียบจากนะครับคอร์สหลายๆท่านนะครับที่ผมดูผ่าน YouTube ผ่านต่างๆนะครับคอร์สของผมเนี่ยก็คือการแกะประสบการณ์ของผมเนี่ยการขายออนไลน์นะครับจากศูนย์เนี่ยมาถึง 100,000 นะครับมาถึง 200,000 บาทเนี่ยให้กับคุณผู้ชมไปแบบ ฟรีๆนะครับค่าคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ 12,900 บาทแต่ผมไม่ได้ขาย นะครับการที่คุณเข้ามาอยู่ในทีมของผมนะครับมาอยู่ใน community เดียวกันนะครับคุณก็สามารถดูคลิปนี้ไปแบบฟรีๆได้เลยนะครับผมก็เปิดหมดเปลือกครับว่าผมเริ่มยังไงทำยังไงแล้วไปยังไงต่อแล้วคุณต้องห้ามลืมอะไรนะครับอันนี้ผมบอกหมดเลยนะครับแกะตัวผมเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับคุณรับไปเลยนะครับอย่างที่3นะครับผมจะเป็น mentor ให้กับคุณนะครับหรือว่าจะมีเราพี่เลี้ยงนะครับหลายๆคนนะครับที่ทำตรงนี้แล้วขายได้ขายดีผมก็จะเอามาให้คุณมาดูแลคุณทำให้คุณขายได้ขายดีขายเก่งโอเคไหมหลายๆคนสามารถกลับไปดูในช่องผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่อ๋อยนะครับ ขายเริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปยันติด top serve ขายดีมากขายตั้งแต่0 บาทนะ0 บาทจนขายในโลกออนไลน์ได้เดือนละ 200,000 น่ะคิดดูครับมันจะมีการลงทุนไหน500ไปถึง 200,000 ในแค่3 เดือนคุณผู้ชมอาจยังมีพี่ตั้มโฟ้ยนะครับมีพี่เอนะครับแล้วก็ยังมีพี่ธีรวัฒน์นะครับโอ้โหเยอะมากๆนะครับพี่ท่านต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถเป็นเทรนเนอร์ให้คุณแล้วก็บอกคุณถ้าสมมติวันนี้คุณเล่นกีตาร์ด้วยตัวเองนะคุณเป็นนักดนตรีคุณเล่นกีตาร์ด้วยตัวเองคุณจับคอร์ดเองแกะเพลงเองเงี้ย มันอาจจะทำได้แต่อาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าวันนี้คุณมีโค้ชคุณก็ทำได้และเร็วขึ้นฉะนั้นนะครับคุณก็จะมีผมแล้วก็พวกพี่ๆเหล่านั้นเป็นโค้ชให้กับคุณจนกว่าคุณจะขายสินค้าได้นะครับผมแต่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะมีความขยันและมีความกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะบางคนเนี่ยมาปุ๊บ แค่ผมให้อ่านโน้ตแล้วก็ให้ทำตามโน้ตเนี่ยบางคนเขาก็รู้สึกว่ามันยากไปแล้วอย่างเงี้ยคุณก็ต้องขยันนะครับขยันฉะนั้นครับขยันขยันขยันท่องไว้ครับขยันแค่นั้นพอครับคุณอย่าอยู่นิ่งๆนะครับ นะฮะขยันครับคุณจะถึงจะมีรายได้มากขึ้นฉะนั้นแล้วครับวันนี้ครับผมก็มีทีมงานนะครับที่ผมคอยจะ support คุณอยู่นะครับว่าคุณจะเริ่มขายยังไงดีนะขายที่ไหนดีนะขายยังไงมีเทคนิคอะไรมาแชร์กันมาขายกันแล้วคุณจะขายของได้แน่นอนหลังจากนั้นที่คุณทำ dropship ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีหน้าร้านที่ใหญ่โตคุณสามารถเอาแบรนด์เสื้อผ้าของคุณ มาเปิดต่อก็ได้คุณทำ dropship จากตรงนี้คุณก็เอารายได้จากตรงนี้เนี่ยแหละไปเปิดร้านของคุณต่อก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้วคุณจะขายของร้านคุณไปด้วยคุณจะขายของ Youpik ไปด้วยอันนี้มันพร้อมๆกันและคุณได้ลองก็ในสุดท้ายนี้นะครับก็คุณผู้ชมนะครับหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ลองคิดดูว่าเราจะไปเปิดร้านค้าด้วยตัวเองเลยหรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือทำ dropship ก่อนนะครับผม คุณลองคิดดูดีๆแล้วคุณไปศึกษาสังเกตคนที่เป็น My Idol ของคุณว่าเขาเริ่มต้นจากอะไรนะครับผมแล้วคุณก็ศึกษาจากตัวเขาถ้าเกิดเขาเริ่มต้นจากตัวแทนจำหน่ายวันนี้คุณก็เริ่มต้นจากตัวแทนจำหน่ายก่อนเพราะว่าการที่เป็นตัวแทนจำหน่ายคุณไม่ต้องไปสร้างแบรนด์เองไม่ต้องไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเองคุณจะประหยัดเวลาอะไรได้อีกเยอะเลยครับคุณผู้ชมแล้วคุณค่อยไปขยายต่อได้ เชื่อผม ผมฟังนะครับจากคนที่แบบขายครีมเยอะๆแล้วนะเขาบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาปุ๊บสร้างแบรนด์เลยนะครับเขาก็เริ่มจากการที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนี่แหละแล้วเขาขายดีไงลูกค้าเยอะลูกค้าติดใจเขาก็เลยคิดว่าถ้าเราขายเป็นแบรนด์ตัวเองแล้วใช้สูตรที่แบบว่าดีกว่านี้ล่ะลูกค้าจะชอบมากขนาดไหนแค่นั้นเองครับเขาก็เลยออกมาเปิดแบรนด์ตัวเองฉะนั้นแล้วครับวันนี้อยู่ที่คุณเลยครับว่าคุณจะเลือกใช้เงิน500ของคุณตรงนี้ยังไงคุณจะกินให้มันหมดไป เลยไหมหรือว่าคุณจะเอาไปลงทุนเปิดร้านของคุณหรือว่าคุณจะมาทำ dropship หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายอันนี้อยู่ที่คุณเลยครับวันนี้ผมมีเวลาให้คุณตัดสินใจตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ผมลงคลิปไปจนถึงวันที่29พฤศจิกายนนะครับถ้าหลังจากวันที่29นี้คุณจะต้องซื้อของเพื่อเป็น Youpiker เนี่ยถึง 1,000 บาทเลยนะครับมันจะคุ้มกว่าไหมครับถ้าเกิดคุณซื้อนะตอนนี้เลยก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม